ว่าละซุปกบครับมื้อนี้ซุปกบเสื้อหน่อไม้ส้มครับ
หน่อ
ยามเสื้อต้มก็ใส่น้ำมันนี่แหละครับ
ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วง ซุปกบเสื้อหน่อไม้ส้มพี่น้อง แบบว่า
ตำเลยย่าย
เออตำแห้งมันก็เป็นซำนี้ล่ะ โอ้พ่อน้อยมัก
เชฟผู้หนึ่งนั้นหูแจ้งตาใสแล้ว
พี่น้องเอ้ย
แจ้งกว่าเก่าลูกบัด
ดมโคกแต่ละเที่ยนี่
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้มจ้า นี่มีปิ้งปลาร้าด้วยนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆอยู่ที่สวนผักแม่ปางเด้อจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ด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 ปวกตาบที่ทรายเก็บไปรอบก่อนนะจ้ะ ยังมีหลงเหลืออยู่เด้อจ้านี่เป็นบรรพบุรุษ อันนี้เดี๋ยวเราปล่อยถิ้มไว้ให้มันเป็นเชื้อเป็นอิหยังต่อไปจ้ะ คันสิเอาไปป่นก็กะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิมาเก็บผักจ้า อั่น มื้อนี้พ่อน้อยสิป่น เอ้ย เขาเอิ้นหยัง ซุปกบ ซุป ซุปหน่อไม้ส้มใส่กบน้อยจ้ะ นี่เราสิไปเก็บผักใบขิงไพรของเรา อันนี้บ้านทรายน่ะเอิ้นว่าใบขิงไพรเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดนี่จ้ะ เอาใส่พวก อ่า ป่นกบ ซุปหน่อไม้ส้ม หรือว่าซุปหน่อไม้ธรรมดา ใส่ซุปบักเขือก็แซ่บจ้ะ ส่วนมากก็เก็บใบล่างล่างมันจ้ะ นี่จ้ะ จะเป็นประมาณนี้ มีฤทธิ์เป็นแบบว่ายาเย็นเย็นจ้ะ แบบว่าแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีมาก ตอนนี้กำลังจะหกโมงเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้า ชวนพ่อเฮ็ดแนวกินแต่เช้า เพราะว่าหิวข้าวแต่เช้าจ้า <laughs> นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ต้อนรับวันใหม่สดใสแข็งแรงจ้ะ นี่ทรายเตรียมผักไว้ท่าพ่อเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้หลักๆเน้นๆเลย เราจะกินซุป อั่น หน่อไม้ส้มใส่กบน้อย ป่นหน่อไม้ส้มใส่กบน้อย กับผักกาดหญ้าจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นว่าอิหยังจ้าผักอันนี้ บ้านทรายน่ะเอิ้นผักกาดหญ้า ผักกาดหญ้าจ้ะ มันจะหอมหอมมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษคล้ายคล้ายแมงแคงล่ะจ้ะ ก็เป็นหนามหนาม ปักมือยามจับเด้อจ้า แต่ว่ายามกินบ่ปักลิ้น พ่อมาแต่ไส
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มาตะแปนหนประเดะตะลุหนประเดะเอามาจะโรงงานน้อยเฮาละ แล้วก็เอามาไว้หน้าห้องมองอันละแพ็คของนี่แหละครับ พี่น้อง
มื้อนี้มื้อส่งของจ้ะ
มื้อนี้มื้อส่งของครับพี่น้องแต่ว่า
ทรายหิวข้าวทรายสิมาชวนพ่อกินข้าวแต่เช้า
เมื่อวานนี้ส่งส้มโง่ครับเมื่อวานนี้ส่งแต่ส้มโดยตรงครับเจ็ดร้อยกว่าห่อโอ้
แม่น เป็นจั่งใดความรู้สึกเฮ็ดส้มงัว
ดีเจอครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เฮามาอุดหนุนครับผมไปอยู่ไปกิน แต่แต่ก่อนนั้นส่งอันห้องเย็นเนาะบัดนี้เปลี่ยนเป็นส่งธรรมดาครับ ก็ถ้าลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะมันจะส้มเกินไปหรือแนวเลยครับเพราะมีได้เสื้อห้องเย็นไป แต่ว่าผลิตแล้วปุ๊บก็คือไปส่งเลยได้ครับ
แม่น เฮ็ดรอบต่อรอบเลย
เมื่อนี้ก็พี่น้องได้รับเลาะเท่งๆบ่ายๆก็
แกะกินเลยเนาะพ่อเนาะ
พอ กำลังจะพอดีส้มจะพอกิน
<chuckles>
มื้ออื่นก็คงจะเออครับผู้มักสีส้มๆเนี่ยก็เป็นพอดีครับ เพราะว่าส้มนี่มันอยู่ได้อยู่ประมาณสามมื้อครับ
แต่ถ้า ถ้ามันมีความเสียหายอิหยังก็แจ้งเคลมเราได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับพี่น้องค่ามันเสียหายเออกินไม่ได้ซะนี่ก็ ถ่ายรูปแล้วก็แจ้งส่งแล้วก็ผมก็ละเคลมเพื่อครับ
อุ๊ย เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดเคลมน่ะ <chuckles>
ฮะ ว้ายคันมีเคลมก็คือคืนเงินแล้วเนาะลูก
แม่นก็มีสองทางเลือกจ้า
<laughs> เออโอ
หมายถึง้ว่ามันบูดเน่าเสียหายกินไม่ได้จั่งซี้ค่ะ
รับประกันเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหา
หามัน มื้อนี้บ่
จื่อได้บ่ว่าเป็นวันหยัง
ห่วยโอ้ <laughs> ห่วยปกติลูกปกติโอ้เสียงนกเขาหันพี่น้องคนกระทึกคึกโคม
ว่า บ่สิถามว่าได้จักปีแล้วซั้นเดะ
โอ้ตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ดปีแล้วครับพี่น้องเท่าเติบเลยยังละเท่าปีอยู่ครับพี่น้องก็
ว่าโอ้ เฒ่า เอ้า ให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
<laughs> เออโอ้ยสาธุ <laughs> ไปพี่น้องบัดนี้เราไปเอ็ดกับข้าวได้ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งรอบหนึ่งแล้วล่ะ
ว่าละซุปกบครับมื้อนี้
ซุปกบ
ซุป ซุปกบเสื้อหน่อไม้ส้มครับ หรือว่าซุปหน่อไม้ส้มเสื้อกบก็มีผักกับ
อั่นเราเอิ้นผักกาดหญ้าเดะเนาะ ทรายเว้าถูกอยู่เดะเนาะพ่อ
แม่นลูกมันละหอมคือแมงแคงจักหน่อย
ปักมือแต่บ่ปักลิ้นจ้า
หอมๆ
ลักษณะพิเศษยามกินบ่ปักเดะ
เพราะว่าเราก็เก็บเอาอันนั้นอ่อนๆเด้ลูก
อืม แต่ว่ายามจับนี่ อู้ย ปักมือทราย
คันไปถือการมันก็ปักนะถ้าคันมันยังแก่ไปพี่น้องบัดนี้
ไป ทรายค้างหม้อท่าพ่อละ
ค้างหม้อไว้แล้วบ่เดี๋ยวเราไปเอ็ดโคกบเสือหม้อก่อนเด้อครับพี่น้องเอาแตะเช้าเลยเด้อครับมื้อนี้เพราะว่าเราได้เฝ้าไป ห่อของแพ็คของครับผมกับพ่อน้อยก็ขายหลายอันอยู่เด้นี่แม่นว่าเฉพาะปลาแดะปลาร้าครับ
จ้า
ก็จะมีหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวครับแจ่วแมงดาแจ่วปลาร้าบองครับปลาแห้งเด้อปลาวงครับพี่น้องเนี่ยแล้วก็ส้มโง่อีกครับ
เอ้า <chuckles>
เนี่ยยังเพลอีนะลูก
ครบแล้ว ครบแล้ว
เออเอออันหมูแดดเดียวก็บอกไปแล้วเนาะ
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเอาแล้ว
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนครับผมขอบคุณครับนี่เด้ครับ
โอเคค่ะ วัตถุดิบของเราจ้าพี่น้อง
อาหาร
กบน้อย เพิ่นว่ามาแต่ทุ่งกุลาพ่อเอ้ย
กระแม่นละฝนเพิ่นดีกว่าเฮาบ่เพิ่นคือได้กบไว้ว่าซั่นกบไร่กบนานี่แหละครับพี่น้อง
นี่จ้ะกบน้อยจ้ะ กบนาเด้อ
อ่า
เดี๋ยวให้พ่อคั่วก่อนจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดโคก่อนครับมื้อนี้ซุปเสิร์ฟกับหน่อไม้ส้มแซ่บๆตอนเช้าครับผมถ้ามันแซ่บๆนำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า จัดไป เอ้า คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สต๊อก
ผู้สิมาหาหน่อไม้ส้มให้จ้ะ
อันนี้พอเราสิมันได้จักมื้อแล้วฮะจ๊ะ
มาบ่บ่หน่อไม้ไร่เพิ่งได้สามมื้อ เอาคืนไป
ใส่ยาในเด้อบ่
ไซยาไนด์
อ๋อคนน้อยแล้วย่านนี่เป็น
ย้านแล้ว เห็นอยู่บ่แต่ค่ายาดองก็
เออ
พากันตาย
วันนี้แล้วเราสิใส่หมดนี่บ่
บ่แม่เอาไปล้างให้แหน่ แบ่งครึ่งหนึ่งก็ได้
โอเคอยู่ดอกอันนี้
ใส่ ใส่ของหลาย
ฮะ
หน่อไม้ส้มค่ะ
ได้ตั้งหลาย
ปีหน้าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มขายเด้อพี่น้องเว้าไว้แต่ปีนี้ล่ะ
บ่กล้าเว้า
<laughs> วางแผนการตลาดเนาะ
แต่ว่ามันก็บ่หลายเดะไสแม่เพราะว่าแม่บ่ได้อัดแน่น
ใส่หมดบ่ซะ อ่ะล้างผ่านน้ำเดียวเด้อพอเรา
นี่
มักแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
น้อยๆหนึ่ง
โอเคยาย เอาพอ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  อีหลี
ได้แล้วก็ล้างผักแล้วได้ยาย
เจ้าน่ะ
พอ
ต้มไปลอยเนี่ย
มันมีทันได้ถึง
น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะพ่อเอ้ย
โอ้หม้อโพดพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวเอาหน่อไม้ส้มลงก่อน
ใส่หน่อไม้ส้มลงไปจ้ะ
หน่อไม้ส้มหลายกว่าปก นี่แหละเนาะอยู่ข้างคุย
เอาพอมากบ่แม่นติ
แม่นอยู่มากิน เด้อ เอากบลงกันเด้อพี่น้องบ้านนี้เด้กบก็ได้ครับนี่
ใช่ค่ะนี่กบคั่วไว้เรียบร้อยแล้วจ้า
อ่าโคเรียบร้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อลงหม้อก่อน
เตรียม
บ่มีแต่สะระแหน่บอกเลย
เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้มีแต่ละล่อคือต้มกบสุก อันนี้ปลาเดะครับพี่น้อง
ต้มคล้ายๆต้มปลาป่นเด้อจ้าพี่น้องใส่ปลาแดกนัวๆลงไป
พยายามเสื้อต้มก็ใส่น้ำมันนี่แหละครับ
น้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมเหมือนเดิม ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้ะ
เอาจากสามทัพพีเน้นๆ
หน่อยๆเค็มๆบ่พอ
มีเค็มดอกลูกพอดีเพราะว่าเรามีต้องไปเสิร์ฟอัน เกลือเสิร์ฟชูรสเด้อบัดอันตำสุกนะ
อืม จ้ะ
โอ้เว้าผิดอย่าไปเสิร์ฟแต่เอ้ยเสิร์ฟแต่
<laughs> ผงชูรสบ่ใส่บอกซั่นเด้
เสิร์ฟแต่ชูรสอย่าไปเสิร์ฟเกลือเว้าผิด
<laughs> แล้วทีนี้ก็รอให้มันสุกจ้ะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะพอเนาะ ถึงบ่
ว่ามีถึงอยู่ประมาณยี่สิบนี่นะ
อย่าว่าเด้อยี่สิบห้า
<laughs>
<laughs> เป็นแนวเลยเพราะยี่สิบนาทีผ่านไป
เอ้า เฮามีทันได้เสิร์ฟผักอีตู่ตัวลูก
แน่ไปเอามา
ประจำมันสูงอยู่
เอา
ได้สำนี้เราผักอีตู่ก็ได้พี่น้องเอาเนี่ยมากระโดดลง
ไป บัดนี้ก็สิปรุงหม้อเด้อจ้ะผักอีตู่สุก อื้อเป็นตาแซ่บจ้ะพ่อ
แตะเลย โอ้ยมีต้องห่วง ซุปกบเสือหน่อไม้ส้มพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มเสือกบปรุงแล้วพี่น้องบัด
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพ่อเป็นชื่อที่สวยงาม
ป่นบ่ เออเอาป่นป่นกันนะ
<laughs> จี้บักพริกต่อจ้ะปิ้งบักพริก
คันเยอะมันหอมมันแซ่บกะนี่เด้อครับเอามา
พริกจี้ค่ะ
เอามาคิดมาปิ้งมาจีซะก่อนมัน สุกก็มันหอมมันเอาไปตำซุปตำป่นเสิร์โอ้
สุดยอด
จำแต่น้ำก็แซ่บกะนัวพี่น้องเอ้ย
นื้อใหญ่เห็นคุยเด้อมื้อนี้
ถ้ามาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับพี่น้อง ฮ้อนๆๆพี่น้องมีทั้งแฮมกันเลย
เอ๊ะ เจลลี่ ทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจลลี่กำลังกินข้าวค่ะกำลังจะหมดถ้วยแล้วค่ะ อ้ำเดี๋ยวนี้มีสัญญาณพร้อมเด้เวลาจะอาปากกินอ้ำ นะอ้ำอีกลูกอ้ำ อร่อยไหมคะ
มื้อนี้ อั่น นอนอยู่ อั่น อิหยังวะมา อั่น เกาะหลังต่ำวะ
ต่ำ เมื่อคืนทรายสิเว้าสู่ฟัง
<chuckles>
ทรายเที่ยวลุกไปโจมกลับคืนมาที่นอน
อีหลีบ่ครับ
ลงไปจากที่นอนไปอยู่ตีนบ่อนไปอยู่ซุมหม้อง
<chuckles>
สี่เทื่อ <laughs> คุณแม่สดชื่นมาก
<laughs>
เฮ้ย โอ้ย พ่ออ้ำ
<laughs>
แม่นั่นน่ะก็กลิ้งคะล่องคะล่อมไปแหม ปวด <laughs> บ่ได้รู้สึกรู้สาอิหยัง
มะลิ
อะไรคะ
อร่อยไหมคะ
อะไร
แม่
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ซอยผักหอมก่อนเด้อครับอันนี้หอมเป๊ครับนี่ปลูกเองครับนี่
อืมกำลัง
เบอร์ซอยๆด่างๆนี่แหละครับ
ไปอยู่ใต้โซฟานะ
แล้วก็จะมีหัวหอมแดงซอยไว้เรียบร้อยแล้วก็มีผักชีหอมผักโบนะครับ
ไปของโซฟา
แล้วก็
หล
เบอร์ผักีขิงครับขิงไผ่
หลีหลี
โอ้มันนี่ผักครับเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
ขิงไผ่อยู่ไสครับพ่อครับ
ทางลุ่มเด้ลูก
อ๋อ
เออ
นี่ครับขิงไผ่ครับ
ผู้ไทยห้องผักหิง
นี่ครับ กินกับป่นเข้ากันคักขนาดครับ
เอามาซอยเลยละลูก ตัวนี้ต้องซอยน้อยๆจักหน่อยเพราะมันจะ หยาบๆแข็งๆนิดนึงครับแต่ว่ามันหอมแซ่บเท่าเด้อพี่น้องเอ้ย มาคิดปิ้งอย่างดีเด้อพี่น้องนี่ มาเสิร์ฟกับ ซุปหน่อไม้ส้มเสิร์ฟกบนี่ อันนี้ตำซุปอันนี้ไว้ถ้ากลับทางถึง ไงเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่โคกไง โคกน้อยยายปางจัดการละเรียบร้อย
<chuckles> แตกเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับพ่อ
เรียบร้อย <laughs> หลุดมือแล้ว
อ๋อหลุดมือ
แมน นี่แหละครับพี่น้อง ซุปมัดโตเลยได้ครับตำเสียเดียวเลยกับหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ตำซุปแซ่บๆมาแซ่บๆเป็นเดียวเด้อพี่น้องเลย ซุปกบน้อยเสือหน่อไม้ส้ม
ป๊าดหลายคักขนาดเลยพี่ครับ
เกือบเต็มซก
โคกใหญ่ๆ เกือบเต็มเลยครับผม
ลายน้ำหน่อไม้เนาะ
เมนูหน่อไม้ส้มนี่เป็นเมนูที่พ่อน้อยมักขนาดเลยครับผม
แซ่บเด้
มักลองๆกันมาจากเนื้องัวครับ <chuckles>
เสือสูรสกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ชูรสสีสดๆเลยตัวนี้ครับ
แม่นลูกสีสดๆเลยแถมอีกจังหน่อยละมันหลาย
แถมน้องพร้อมครับผม
มันหลายครับต้องครับสมดุลเดี๋ยวมันยังแซ่บเด้
ครับ
ตำให้มันสีม่นๆจังหน่อยก่อนครับอย่างเราผักหอมลง
อืม หอมบ่ครับผม ยั่ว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 
ตอนนี้มีท่านได้เสิร์ฟผักหอมมีท่านไปเลยลูกหอมตอนน้ำไม่ส้ม กินมัดพลอยไว้ละ เฮาตากมากเลย
อ๋อ
เห็นทางไปบ่ล่ะ
เอาล่างไหมพ่อล่างแม่
เอา
เป็นแนวเลยพ่อ อือแต่น้อยเป็นไร
ตาน้อยป่นกบเข้าตา
กินแล้วหูแจงตาใส
โอ้ยทำได้ยาก
แม่ปาง
เอสเลอตำแห้งมันก็เป็นเท่านี้ล่ะ
โอ้เขาตาเลยลายเก่าเลยไม่ได้หรอกยากเลยนะ ตานี่ละ ใส่กระเพาะหอม ชิมเบิ่งแซ่บเอาเลยได้ยาย
ใส่ผงชูรสไปล่ะ
เสื้อแล้วได้ลูกเสื้อเรียบร้อย เจ็บมือแล้ว
โอ้ my god
โอ้ หอมคือคักคือแหน่เลย เมนูพอหน่อยมักเด้
นี่หน่อไม้ส้มมาดิครับ
แม่นเลามักอีหลี ได้กินคำใหญ่แล้วว่ะ
มาคุณยาย กว่าสิแล้วเมนูนี้ต้องเปลี่ยนเชฟถึงสองคน เชฟผู้หนึ่งนั้นหูแจ้งตาใสแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้แจ้งกว่าเก่าลูกบ้าน
โจมโคกแต่ละเที่ยนี่
อ้าแต่แสบแต่ยาย ของโคกเป็นหยังเจ้าของตัวเฮ็ดแตกอะเนาะ
นี่ละยายมันยังสุนทางต่ำ
คือ
ยัง
ขาวปานหัวหญ้าแท้
คุณแม่เอานั้นมาโรยเสิร์ฟคุณแม่
โอ้บักพริกนี่แซ่บ
อืม พาเขาเฮามื้อนี้จ้าพี่น้องมีป่นกบใส่หน่อไม้ส้มจ้านี่มีปิ้งปลาร้าด้วยนะคะปิ้งปลาแดกแม่ปลา มีไข่ต้มแล้วก็มีผักหนึ่งถาดค่ะอ่ะเริ่มแตก
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินนั่นซุปหน่อไม้ส้มเสือกบแซ่บๆตำเดียวเด้อครับ
คอยเด้อเฒ่า
ตำซุปตำป่น
มันสิปักเด้อ
เข้าตาแล้วยังสิถือผักปักมืออีก
ปานนั้นพ่อใหญ่
ฮ้วยมันก็บอกบ่ถูกแล้วนี่
โอ้เขาลืมจานตัวใหญ่
จานน้อยบ่
อืม
คุณแม่ปีนดูเด้
เพิ่นกันนะเพราะผักกาดหญ้า
อืม
วิธีการกินผักกาดหญ้า
มันหอมอีหลีเด้ผักกาดนั่นเนาะผักอันนี้
ผู้ใดมักแมงแคงนี่ต้องมักผักอันนี้จ้าพี่น้องมันกินคล้ายๆแมงแคงเลย
หอมแซ่บ แต่ระวังน้ำมันนี่เด้อพี่น้อง
อ๋อก็
กินไปเรื่อยๆ
เป็นไดเฒ่าคืออื้อคือมะลิแท้เจ้า
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ
อีพ่อเรามักเด้ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
บ่ผิดหวังแม่นบ่
อันนี้ซื้อปลาแดะตอนเพิ่นมา
ปลาแดกจ้ะปลาแดกปลานิล
จำลองเบิ่งปลานิล
ลูกโดดก็อยู่ในนี้เดะน่ะ
ลูกโดดอีหยังอ่อนอ่อน
อือส่ำนั้นล่ะ เบิ่งกันน่ะคือว่ามันแซ่บ
มากินข้าวนำสองตายายเด้อจ้ะเด้อ ถั่วพูกับถั่วพูบานๆเด้อพ่อแม่ค้าว่า อ่อนๆเลย
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับ
พ่อใหญ่น้อยอยากให้มันแตกบ่
มันส้มไปลอยจังไหมแม่
นี่บ่
แม่น
คือมันแข็งอีหลีเด้อไทย
เอ้าก็จังว่าใส่ว่ากินมันคือแมงแคง
เขาเจ้าว่ากินกับซุปหน่อไม้มันเข้ากัน
ไอ้ตามเอาลูกไปอาบน้ำอยู่เด้อจ้าเดี๋ยวเราจะมากินทีหลัง อ่อนบ่พอ
อืม
แม่ค้าว่าอ่อนซุหน่วย
แม่นอยู่
เอาเดี๋ยวย่างคัก
คุยคำใหญ่ๆขอ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้ามื้อนี้
แซ่บบ่
เมนูเปลืองข้าวเหนียวมาก
สุดยอดเลย
โอ้ติดลูกโดดด้วยนะ
อืมเลาบ่ย้านเผ็ดดอกจ้าให้เลากินโลด
เราบ่ย้านเผ็ดเราย้านแต่แสบตา
อืม เห็นหุ่งบ่เดะนี่
แจ้ง
ผู้ใดก็โทรมาคืนน้องหยังก่อ
หึ โอ้ นั่น ก๊อตกับเม ที่เพิ่นเคยเอาปลาไหลมาเพื่อห่อต้มเนี่ย
แม่น เลาโทรมาหาพ่ออยู่
เพราะว่า ลูกเพิ่นเว้าเฮิ่นสะหันคือพอปั๊บโลด มาเด้อ
มาเด้อมากินนำแม่เด้อลูก
เอาเพิ่นโทรมาเล่นนำพ่อ
มากินข้าวนำเดียวเด้อก๊อตกับเมก็ได้
แม่น อยู่สารคาม
อืม
เขาจำได้ว่ามันทำงานอยู่ โกสุมเข้าไปเลย
อืม แฟนเลา
คันจำผิดก็ขอโทษเด้อลูกเอ้ย
เลา อั่น อยู่โลตัสนะเลาเป็นอิหยังผู้จัดการอิหยัง
มามากินซุปกบ
ซุปหน่อไม้ส้มใส่กบ
โอ้
เออซุปกบเสร็จไหนมาส้ม
เออ บ่
<laughs> ซุปหน่อไม้ส้มเสร็จ
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
เออป่น
จบ
อู
เราหาเธอก็มีถือ้บ่ลูก
ยเว้าอิหยังก็บ่ถูกจักแนว
ซุปกบเพิ่นว่า
ที่เหลือซุปกบ
ซุปแบบฝรั่งอะเอาช้อนมาซดบัดนี้
อืม
เนาะเน้นๆอีกจักคำนะพ่อ
อืม
จ้ำปลาแดกแล้วก็จั่งไปคุยมันสิเป็นจั่งใด
บ่ต้องไปถือมันแข็งยาก
เดี๋ยว พอยำกระดูกมันอยู่ มันเคี้ยวละเอียด
ก็เจ้าของนี่ล่ะเป็นผู้ป่น
แคมเสียมน่ะ ทำลงโดงเถานั่นแหล้วอืม
แดดกำลังส่องพอดีจ้าพี่น้อง รับวิตามินดีตอนเช้า
ข้าอยู่เบียวอ่อนๆ
มื้อแลงสิเฮ็ดหมี่กะทิให้กิน ยังบ่จบ ยังบ่จบก็หมี่กะทิ
ระวังน้ำ
ปีกว่า เออยำมันเลยบ่ต้องย้าน
ส้มๆหอมๆจังเลย
คือมันแข็งคักอะยังมันเนาะ
อร่อยมาก แมงวันจับหน้าผากเพิ่นนะ
แซ่บหลาย
แมงวันก็อยากนำ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มเสือกบนี่ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่
ทุบกบใส่หน่อไม้ส้ม ทุบหน่อไม้ส้มใส่กบ
ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ มื้อนี้ซุป
เว้าอีกแล้ว <laughs>
หน่อไม้ส้มเสือกบครับแซ่บแซ่บพี่น้องกับผักกาดหญ้า
จัดไปค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆน้ำเดียวนะครับ
อันนี้คือบ่เอาใส่บุพ่อน้อย
มาค่ะมาค่ะ มาค่ะเออ
เอาเสิร์ฟแล้วเด้ซอยเสิร์ฟทั้งหลาย